ค่าของพื้นที่แต่ละคน
สวัสดีครับวิดีโอนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์พื้นผิว
มีค่าอยู่ระหว่าง
Surface Analysis นะครับ
5
เราก็จะมาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกนะครับ เราก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่1โฟลเดอร์ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก New
เมื่อทำการคำนวณพื้นที่เสร็จ
แล้วก็เลือก เป็นโฟลเดอร์นะครับ
หาผลลัพธ์ที่
เสร็จแล้วเราก็จะต้องตั้งชื่อตามที่เราต้องการได้เลยครับ
ให้ input raster สาขา
พอเราได้โฟลเดอร์ตามที่เราต้องการขึ้นมาแล้ว
และ ข้อมูลที่เราต้อง สาขาอาชีพสาขาเกษตร
ให้เราเปิดข้อมูล IDW2 นะครับ
สาขาเชิงรุกค่ะ ตรวจสอบความถูกต้องนะคะจากนั้นกดโอเค
พอเราเปิดข้อมูลขึ้นมาแล้ว เราจะทำการ ปรับแก้สีนิดหน่อยนะครับ
ผลลัพธ์ที่ได้
เพื่อความสบายตาของเรา
พื้นที่เขตกำแพงแสนจังหวัดฉะเชิงเทราตั้งแต่สีดำ
พอเราปรับแก้สีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะทำการ Surface นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราไปเลือกที่ Customer
เป็น
Toolbar แล้วก็เลือกฟังก์ชัน
DDS ต้องโอเค
3D Analyze ออกมานะครับ
cross
แล้วก็ เราก็จะได้หน้าต่าง 3D Analyze ขึ้นมาครับ ต่อไปแล้วก็ให้เราไปคลิกที่ Create Contour นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ภาพได้เลยว่า เราต้องการ สร้างเส้น contour ตรงไหนนะครับ เราก็จะคลิกสัก 2-3 จุดนะครับ เราก็จะเห็นว่าเส้น contour ก็จะเกิดขึ้นมานะครับ จากนั้นถ้าเราจะต้องการทำการลบนะครับ
เลือก
ให้
ที่
พอเราต้องการลบให้เราคลิกนะครับ คลิกที่เส้น contour
ที่
หรือลากเมาส์ครอบ
ใช้
อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะกลายเป็นอย่างนี้
บริการ พร้อม
เสร็จแล้วกดปุ่ม delete ได้เลยครับ
ให้สามารถที่ต้องการ เข้าใช้บริการข้อมูล
นี่นะครับ พอเรากดปุ่ม delete แล้ว เส้น contour ที่เราเลือกมาก็จะหายไปนะครับ ต่อไปนะครับ ไปที่ Arc Toolbox 3D Analysis Tool Raster Surface แล้วมาที่ Contour นะครับ แล้วดับเบิลคลิก เราก็จะได้หน้าต่าง Contour ขึ้นมานะครับ ช่อง Input ให้เราเลือก IDW2 ช่อง Output นะครับ ให้เราไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะต้องการเซฟนะครับ ที่ต้องการเซฟแล้ว เราก็มาตั้งชื่อนะครับ ในที่นี้ตั้งชื่อเป็น Contour ครับ พอเราตั้งชื่อเสร็จแล้วกด Save ครับ ในช่อง Contour Interval นะครับ ใส่ 50 พอกำหนดค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วกดโอเคได้เลยนะครับ แล้วก็รอระบบประมวลผลสักครู่นะครับ พอเรารอระบบประมวลผลสักครู่นะครับ เราก็ จะได้ภาพที่ปรากฏขึ้นมาเป็นเส้น contour ที่มีระยะห่างกัน 50 เมตรนะครับ
เราว่า
ต่อไปคลิกขวาที่ contour นะครับ
เพิ่มขึ้น
แล้วมาที่ Property
ที่
เราก็จะได้หน้าต่าง Layer Property ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วไปเลือกที่ Tab Label เสร็จแล้วไปเลือก Drop down list ตรง Label Field นะครับ เป็น Contour เราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสีตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ และเปลี่ยนขนาด ได้ตามที่เราต้องการเลยครับ จากนั้นก็กดโอเคได้เลยครับ ต่อไปคลิกขวาที่ Contour แล้วไปเลือกที่ Label Filter นะครับ แล้วก็จะเห็นค่าชั้นความสูงของเส้น contour ปรากฏออกมาในแผนที่นะครับ ต่อไปเราจะทำ แนวการมองเห็นนะครับ แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ Create Line of Sight นะครับ เราก็จะได้หน้าต่าง Line of Sight ขึ้นมานะครับ ให้เรา คลิกจุดหนึ่งและโยงไปยังจุดหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่าในเส้นมีทั้งเส้นสีแดงและเส้นสีเขียวนะครับ เส้นสีเขียวคือเส้นที่มองเห็นจากจุดสังเกตนะครับ แต่สีแดงคือเส้นที่มองไม่เห็นจากจุดสังเกตนะครับ ลองทำใหม่อีกสักหนึ่งเส้นนะครับ ต่อไปเราจะสังเกตที่จุดนะครับ จุดสีดำนะครับ ตรงนี้คือจุดสังเกตนะครับ จุดสีน้ำเงินคือจุดที่มีสิ่งกีดขวาง จุดสีแดงคือจุดเป้าหมายนะครับ ต่อไปเราจะดูทิศทางการไหลของน้ำนะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปคลิกที่ Create Steep Page นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาคลิกที่แผนที่นะครับ พอเราคลิกที่แผนที่เสร็จเราก็จะเห็นเป็นเส้นๆนะครับ นี่ก็คือเป็นเส้นทิศทางการไหลของน้ำนะครับ ต่อไปจะเป็นการสร้างภาพตัดขวางนะครับ เอาเมาส์ไปคลิกที่ Interpolate Line นะครับ และทำการลากเส้นหนึ่งมายังอีกเส้นหนึ่งเพื่อเป็นการตัดขวางนะครับ พอเราสร้างเส้นตัดขวางเสร็จแล้วให้เอาเมาส์ไปคลิกที่
อันดับแรกนะคะ
Create Profile Graph นะครับ พอเราคลิกที่ Create Profile Graph เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้หน้า Profile Graph Title ขึ้นมานะครับ
เมื่อที่
ให้เราลองสร้างเส้นขึ้นมาอีกสัก 1-2 เส้นนะครับ
โอเค
และคลิกขวาที่เส้นนะครับ แล้วเลือก Property
ข้อมูลของเรา
ก็ทำการเปลี่ยนสีของเส้นนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการเปรียบเทียบ
ทำการหาหรือ Flow Direction ค่ะ
เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ แล้วก็จะเห็นสีเส้นที่เปลี่ยนไปนะครับ เราจะทำการปิด
ภาพ
หน้า Profile Graph Title มาลงไปนะครับ
หน้าการ
เสร็จแล้วก็กดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งครั้ง
ลง
เราก็จะเห็น
ในระบบ
เป็นเส้นสีชมพูเส้นใหม่นะครับ
โอน แทน
เสร็จแล้วปิดไป ทำการใช้เมาส์ครอบทั้งสองเส้นนะครับ
ซีโก
เสร็จแล้วเราจะเห็นว่าเลือกทั้งสองเส้นแล้ว แล้วเราก็ไปที่ Create Profile Graph ใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่าเกิดการเปรียบเทียบระหว่างสองเส้นกราฟนะครับ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์ความลาดชันนะครับ มาที่ Arc Toolbox เลือก 3D Analysis Tool Raster Surface มาที่ Slope นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้หน้า Slope ขึ้นมานะครับ เราได้หน้าต่าง Slope ขึ้นมาแล้ว ช่อง Input ให้เลือก IDW2 ครับ ช่อง Output Raster เลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการนะครับ และทำการเซฟนะครับ เราได้โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเซฟแล้ว เราเลือก ตั้งชื่อนะครับ ในที่นี้เราจะตั้งชื่อเป็น Slope DE นะครับ เสร็จแล้วกดเซฟครับ ในช่อง Output Measurement นะครับ กด Drop down list ลงมาแล้วเลือก Degree ครับ ในที่นี้เขาเลือกมาให้เราอยู่แล้ว กดเสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ และรอคอมพิวเตอร์ประมวลผลสักครู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นผลลัพธ์ของเรานะครับ พื้นที่ที่มีความ เขียวสีเขียวมากๆนะครับ แสดงว่ามีความสูงมากนะครับ ต่อไปนะครับให้เราไปที่
เมื่อประเภทของข้อมูลตัวอย่าง
Arc Toolbox นะครับ 3D Analysis Tool Raster Surface แล้วมาที่ Slope อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดดับเบิลคลิกขึ้นมา ช่อง Input นะครับ ช่อง Input เลือก IDW2 นะครับ ช่อง Output ก็เลือกโฟลเดอร์แล้วก็ทำการเซฟครับ ในที่นี้เราจะเลือกเซฟเป็น slope PER นะครับ เสร็จแล้วกด Save ได้เลยนะครับ ในช่อง Output Management Option นะครับ เลือก Drop down list ลงมา ในครั้งนี้เราจะเลือกเป็น Percent Line นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยนะครับ แล้วก็รอระบบประมวลผลสักครู่ครับ ก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความลาดชันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันที่แล้วจะคิดเป็นดีกรี ต่อไปเป็นการวิเคราะห์ค่าหักเหความลาดชันนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะไปที่ Arc Toolbox นะครับ 3D Analysis Raster Surface แล้วมาเลือกที่ Aspect นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา เราก็จะได้หน้าต่าง Aspect ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วช่อง Input เลือก IDW2 ช่อง Output เราเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเซฟนะครับ และเซฟชื่อเป็น Aspect เสร็จแล้วกด Save ครับ เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยนะครับ แล้วก็รอระบบประมวลผลสักครู่นะครับ จากนั้นก็จะปรากฏรูปภาพนะครับ รูปภาพแต่ละจุดแต่ละสีก็จะมีความแตกต่างกันนะครับ อย่างภาพสีเข้มมากอย่างสีน้ำเงินก็จะมีความลาดชันมาก ความหักเหของแสงมาก สีชมพู สีแดงก็จะลดหลั่นลงมาจนถึงสีเหลืองนะครับ ในงานจุดนี้เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการปลูกพืชพันธุ์ต่างๆนะครับ ที่อยู่บริเวณพื้นที่ลาดชันที่ไม่สูงไม่เท่ากันนะครับ เพื่อเป็นการวิเคราะห์พื้นที่รับแสงของพืชพันธุ์ต่างๆ ได้นะครับ ถ้าเราต้องการดูค่าชั้นความสูงนะครับ ให้เรา เลื่อนเมาส์ซูมเข้าไปในภาพนะครับ ก็ซูมเข้าไปเรื่อยๆ ในระยะหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นเส้นชั้นความสูงต่างๆนะครับ แล้วก็เอาเมาส์มาคลิกที่ Identify แล้วเราก็คลิกที่ภาพได้เลยครับ แล้วก็จะปรากฏค่าชั้นความสูง ค่าคลาสของแต่ละชั้นความสูงที่เรากดขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูการตกกระทบของแสงนะครับ ไปที่ Arc Toolbox นะครับ มาที่ 3D Analysis Tool Raster Surface แล้วมาที่ Hillshade นะครับ และกด Double Click ขึ้นมานะครับ เราก็จะได้หน้าต่างของ Hillshade ขึ้นมาแล้วนะครับ ช่อง Input นะครับ กด Drop Down List ลงมาแล้วเลือก IDW2 นะครับ ช่อง Output เลือกโฟลเดอร์และเลือกตั้งชื่อนะครับ ในส่วนนี้เราจะตั้งชื่อเป็น Hillshade เลย ตั้งชื่อเสร็จแล้วกด Save ครับ ในช่อง Azimuth นะครับ ให้เรา ก็จะกำหนดค่ามาเป็น 315 ส่วนช่อง Latitude จะกำหนดเป็น 45 อยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วกดโอเค เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยนะครับ แล้วก็จะรอคอมพิวเตอร์ประมวลผลสักครู่นะครับ แล้วก็จะได้ภาพที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเอาเมาส์ไปคลิกที่ Identify คลิกที่แผนที่นะครับ เพื่อดูค่าการตกกระทบของแสงต่างๆ ต่อไปนะครับให้เราเปิดชั้นข้อมูลอำเภอออกมา ซึ่งชั้นข้อมูลอำเภออยู่ที่กาญจนบุรี การบุรี แล้วก็อำเภอ แล้วก็เปิดชั้นข้อมูลอำเภอออกมานะครับ ต่อไปคลิกขวาที่ชั้นข้อมูลอำเภอ แล้วกด Property นะครับ ก็จะปรากฏหน้า Layer Property ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเลือก System Symbology นะครับ จากนั้นให้ทำการ ตั้ง ค่าสีเป็นอำเภอละ1สีนะครับ พอตั้งค่าเสร็จแล้วกดโอเคครับ เราก็จะได้ ค่าสีเป็นอำเภอละ1สีขึ้นมานะครับ ต่อไปให้ติ๊กเครื่องหมายถูกหน้า Hillshade นะครับ และไปคลิกขวาที่ข้อมูลอำเภอ Property ไป Display และกำหนดค่าเป็น 70% นะครับ เสร็จแล้วกดโอเคนะครับ และเลื่อนค่า Hillshade ลงมาด้านล่างนะครับ ก็ จะเห็น ความลึกของแต่ละอำเภอนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการสร้าง shapefile นะครับ ให้เราไปคลิกขวาโฟลเดอร์ที่เราทำการเซฟ เลือก New เลือก shapefile ตรง Name นะครับจะตั้งชื่อเป็น Point Feature Type นะครับ เลือกเป็น Point กดที่ Edit นะครับ กดที่ Select Project UTM WGS 1984 เลือก North ครับ และเลือกโซนเวลาที่ 47 นะครับ เสร็จแล้วกด Add เราก็กดโอเคได้เลยนะครับ และโอเคอีกครั้ง เราก็จะได้ข้อมูล point ขึ้นมา ให้เราไปคลิกที่ Editor Start Editing จากนั้นเราก็ทำการเลือกเป็น point ครับ และจุดลงไปภาพ เราสามารถ ปรับแก้รูปแบบของจุดและปรับแก้สีของจุดได้นะครับ แล้วภาพก็จะปรากฏจุดตามที่เราต้องการนะครับ พอกำหนดจุดเสร็จแล้วให้เราไปที่ Arc Toolbox นะครับ 3D Analysis Raster Surface แล้วก็มาที่ View Shade นะครับ เดี๋ยวมันคลิก View Shade ขึ้นมาเราก็จะได้หน้าต่าง View Shade ขึ้นมาแล้วนะครับ ช่อง Input ให้เลือกเป็น IDW2 นะครับ ช่อง Input Point or Polyline ให้ทำการเลือกเป็น Point นะครับ ช่อง Output Raster นะครับ ให้เลือกโฟลเดอร์และตั้งชื่อตามที่เราต้องการ ในที่นี้จะตั้งเป็น View Shade เลยนะครับ ตั้งชื่อเสร็จแล้วกด save ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ ก็รอระบบประมวลผลสักครู่นะครับ เสร็จแล้วก็จะปรากฏรูปดังภาพนะครับ จุดสีชมพูคือจุด center ที่เราอยู่ จุดสีเขียวคือจุดที่สามารถเรามองเห็นได้จากจุดสีชมพู ส่วนจุดสีชมพูอ่อนนี่คือเป็นพื้นที่กีดขวางทั้งหมดของเรานะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาทำการคำนวณข้อมูลปริมาณในการขุดและถมที่นะครับ ให้เราไปเปิดข้อมูลที่โฟลเดอร์ปราจีนบุรี Cut Fill และเอาข้อมูล Dam After กับ Dam Before ออกมานะครับ เลือก Fit to Frame เสร็จแล้วกำหนดสีสักเล็กน้อยนะครับ ต่อไปนะครับมาที่โฟลเดอร์ Arc Toolbox 3D Analysis Tool Raster Surface Cut Fill นะครับ และทำการดับเบิลคลิกคัดตัว Cut Fill ออกมา เสร็จแล้วเราจะได้หน้าต่าง Cut Fill ออกมานะครับ ต่อไปช่อง Input นะครับ Input before Raster Surface นะครับ ให้ใส่ Dam before Input after Input after raster surface นะครับ ให้ใส่ dam after เสร็จแล้วช่อง output นะครับ เราเลือกโฟลเดอร์แล้วเราก็เลือกตั้งชื่อ นี่เราจะตั้งชื่อเป็น cut fill เลยนะครับ เสร็จแล้วทำการกด save ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยนะครับ แล้วก็รอระบบประมวลผลสักครู่นะครับ เราก็จะเห็นผลลัพธ์ที่เราได้ขึ้นมานะครับตรงจุดสีแดงจะเป็นจุดที่มีตะกอนทับถมนะครับ ส่วนพื้นที่บริเวณสีน้ำเงินจะคือพื้นที่ที่ถูกชะล้างออกไปนะครับ และจุดสีเทาๆเล็กๆ ก็คือพื้นที่ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นครับ ต่อไปคลิกขวาที่ Cut Fill เลือก Open Attribute Table นะครับ คลิกขวาที่ Value นะครับ แล้วก็เลือก Sort Descending พอเราคลิก Sort Descending เสร็จแล้วนะครับ ถ้าราคาเพิ่มขึ้นก็คือจะเป็นปริมาณที่เราเสียไปนะครับ
เรื่องของ
เคราจะบอกจำนวนพิกเซลและเกรดนะครับ ต่อไปคลิกขวาที่ Value แล้วเลือก Sort Ascending นะครับ
โอเค
ไปเราก็ดูที่ตารางนะครับ สีฟ้าตรงนี้ ถ้าตรงไหนเป็นศูนย์ก็คือค่าไม่เปลี่ยนไปครับ ขอบคุณครับ